โอเคครับ มาเล่นกันเลย เป็นการฝึกไปด้วย เริ่มได้ ลง แหลก แหลก นี่ก็คือสายโกดนะ อันนี้ผมไม่มีอารินที่จะเล่นแบบว่าสายโกดแบบอมตะแบบพี่อาร์มได้นะครับ อือฮึ สายโกดแบบนั้นมันน่าจะทำยากน่าดูนะ คือต้องไปตีอารินแดงบวกแปด อันนี้ก็ ฝาก ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปแผน ฝึกเล่นแบบสายโกด โอ้โหกับดักโหดจริง อันนี้ผมก็กดหนึ่งวิตรงนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ต้องกดแต่เป็นๆนะครับ ได้ยินว่าสายโกดก็เท่ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีอารินน่าจะโกดนานกว่านี้อีก ถ้าคำนวณมาทั้งหมดแล้วก็โกดนานสองร้อยหกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีวิธีการทำขึ้นนะครับ เออ ขึ้นไงฟะเนี่ย เออ โหได้ สวยแจ๋วเลยครับ โอเค มาคว้าที่หนึ่งกันเถอะครับด้วยไก่ โอเคนะ อันนี้ก็ผู้ช่วยทำคลิปของผมนะครับ จะเขียนข้อมูลอะไรไว้ข้างล่างคลิปนะ ก็ คนที่ช่วยผมทำคลิปอะไรยังไง จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อ๋อไม่นะ โอเคครับ จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ